สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ ข่าวทะลุไมค์วันนี้เป็นข่าวทะลุไมค์รอบพิเศษครับ เกี่ยวกับเรื่องของลุงพลครับ หรือนายชัยพลวิภา ซึ่งเป็นลุงเขยของน้องชมพู่ ที่เอามาคุยให้ฟังวันนี้ที่เอามาเล่าให้ฟังวันนี้และให้ท่านได้ดูกันและวิเคราะห์ตามกันไป ว่ามันเริ่มแล้วมันจะเกิดอะไรกับลุงพล หรือนายชัยพลในสัปดาห์นี้ มันเป็นข่าวที่ว่าจะว่าด่วนก็ด่วนแต่มันเป็นข่าวรั่วครับ รั่วมา มันรั่วยังไงมันรั่วบอกว่าลุงพลเนี่ยยังไงก็โดนคดี ตอนนี้วิ่งซบนักการเมืองชื่อดังครับ ผมบอกให้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องบอกชื่อเต็ม นักการเมืองชื่อดังมีอานุภาพ ที่ใหญ่หลวงมาก เป็นนักการเมืองมีชื่อเสียงมีสตังค์มีเงินมีบารมี สมมุติชื่อย่อๆว่านอหนู เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน จากกรณีการตายของน้องชมพู่เด็ก3 ขวบหนูน้อยผู้น่ารักและผู้น่าสงสาร หายตัวไปเมื่อ 11 พฤษภาคมปี 63 คือเมื่อปีที่แล้วบนภูเขา เหล็กไฟบ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร หลังจากวันที่ 11 14 พฤษภาคมตำรวจก็ ไปทำหน้าที่สืบสวน จะเห็นได้ว่าตอนนั้นพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเดินทางไปตามทำคดีเองครับ แล้วเมื่อวานนี้ท่านก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว บอกว่า เด็กที่ขึ้นไปตายบนยอดภูเขาเหล็กไฟนะ ไม่ใช่เด็กเดินขึ้นไปเองต้องมีคนอุ้มไป ใครเป็นคนอุ้มไป ฉะนั้นเวลานี้มันก็คืบไปแล้ว คืบหน้าไปเยอะแล้วครับ4 เดือนแล้วถ้าว่ากันตามไทม์ไลน์นะครับผบ.ตำรวจเตรียมแถลงเมื่อวันก่อน วันศุกร์ที่ผ่านมา วันศุกร์ที่ผ่านมาคือ29 มกราคม ได้เตรียมแล้วว่าสัปดาห์นี้แหละครับ ที่จะมีความคืบหน้าคือการสอบสวนเสร็จหมดแล้วเข้าเครื่องจับเท็จเสร็จหมดแล้วจะได้รู้ว่าใครคือผู้ต้องหาไม่ใช่คนเดียวหลายคนด้วย จะเป็นผู้ต้องหาที่ฆ่าน้องชมพู่อายุ3 ขวบ หลังจากน้องชมพู่ได้หายตัวไปจากบ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารและเสียชีวิตบนภูเขาเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน5 กิโลครับ วันที่ 11 พฤษภาคม ปีที่แล้ว น้องชมพู่หายตัวไปพ่อแม่ก็ออกไปทำงานแต่เช้ามืดก็ทิ้งน้องชมพู่ไว้กับพี่สาว พี่สาวก็อายุ 13 ระหว่าง 11 12 13 14 พฤษภาคมเนี่ยแม่กับพ่อก็ตามหาน้องชมพู่พอมาถึงวันที่ 14 พฤษภาคมผมเท้าความให้ฟังท่านอาจจะดูจากโทรทัศน์ทีวีหลายช่องที่มีรายละเอียดไปแล้วแต่เท้าความให้ฟังนิดเดียวแค่นั้นแหละว่า 14 พฤษภาคมปี 63 ยายตุลเนี่ยเป็นคนสกลนครขึ้นไปหาเห็ดบนเทือกภูเขาภูผาน้อยในเขตอุทยานภูผายน ก็มาแจ้งนะครับมาบอกว่าไปเห็นรองเท้าของเด็กสีเขียวกลางป่า ซึ่ง มันเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับที่พบศพครับ กับที่พบศพใกล้เคียงประมาณ5 เมตรใกล้มากที่พบศพไปเจอรองเท้าสีเขียวเนี่ย ในที่สุดก็พบศพน้องชมพู่ในสภาพเปลือยกาย ในสภาพเปลือยกายแต่ยืนยันว่าไม่ได้โดนข่มขืน นะแพทย์พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้โดนข่มขืน ตำรวจเขาก็ไปทำคดีที่ตำรวจสภ.ไอ้กกตูมก็ทำคดี15 พฤษภาเขาส่งศพไปชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลอุบลราชธานีก็อย่างที่ผมบอกว่าน้องไม่ได้โดนข่มขืน ไม่ได้โดนข่มขืนกระทำชำเรา ทีนี้ ก็เรื่องของญาติของน้อง ญาติ ของน้องชมพู่ อย่างเช่น คุณยายสมควร คุณยายสมควรก็บอกว่า ญาติพี่น้องทั้งหมดเนี่ยไม่เคยขัดแย้งกับใคร ผลพิสูจน์ของหมอก็ไม่เห็นว่ามีถูกทำร้ายหรือไม่พบการข่มขืน พอมา18 พฤษภาคม 18 พฤษภาคมเนี่ยหลังจากพบศพไม่กี่วันเนี่ย ก็เป็นข่าวใหญ่ครับ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ44 ปีลุงของคนตาย เขาก็บอกว่าผลพิสูจน์รอบสองเนี่ย ลุงพลพูดเองนะมีร่องรอยถูกทำร้ายและละเมิดทางเพศนี่ตามข่าวว่าอย่างนั้นนะครับ และหลังจากนั้นเอาละ หลังจากนั้นเป็นยังไงตำรวจก็นำผู้ต้องสงสัย7 คนครับเอาไปสอบ พยานเด็ก7 ขวบเขาก็อ้างกับตำรวจ บอกว่าเห็นผู้ชายสูงใหญ่ใส่เสื้อสีส้มหมวกสีดำ มีหมวกสีดำอุ้มน้องเนี่ยเป็นคนอุ้มน้องเนี่ยไปทางไร่มันสำปะหลัง พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนั้นไปนอนไปกินอยู่ที่บ้านกกอกไปทำคดีอยู่ที่นั่นเลยครับ ไปนอนไปกินหมายมั่นว่าจะต้องเอาคดีนี้ให้ได้จับผู้ต้องหาให้ได้ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน คดีนี้เป็นที่สนใจของประชาชน ลุงพลก็ไปออกทีวีบอกโอ้ยผมไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้ฆ่าหลานผมไม่ได้ทำอะไรหลานผมไม่ได้ฆ่า นี่ไปออกโทรทัศน์วันที่7กรกฎาคม หลังจากนั้นประมาณสักวันที่8กรกฎาคมปีที่แล้ว พ่อแม่ของน้องชมพู่ก็สงสัย เขาบอกเฮ้ย สงสัยว่าลุงพลเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการตายของลูกสาว ของน้องชมพู่ เพราะ น้องสดิ้งซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ยอายุ10 ขวบเนี่ย เป็นคนบอกเบาะแส แม่พ่อก็บอกลูกก็ไม่กล้าโกหกแต่ไม่อยากให้ลูกพูดเพราะว่า พวกนี้อิทธิพลทั้งนั้นกลัวจะอันตราย กลัวจะอันตรายทีนี้ญาติพี่น้องทั้งหลายของ ลุงพลเนี่ยในชัยพลเนี่ย เขาก็บอกเอางี้ไหม เอางี้ไหมไปสาบานกัน ไปท้าสาบานกันเลยว่าถ้าไม่ได้ทำน้องชมพู่ขอให้มีอันเป็นไป สรุปแล้วคดีนี้ตำรวจเขาสอบปากคำไป900กว่าปากครับท่านทั้งหลาย900กว่าปาก พ่อแม่น้องชมพู่ให้ลูกสาวสดิ้งชื่อสดิ้งนะไปโกหกว่านอนหลับ นอนหลับอยู่นะนอนหลับกลัว กลัวจะเกิดอันตรายกับสดิ้ง ทีนี้ตายายของน้องชมพู่ลูกหลานก็มาสาบานหลายคนสงสัยลุงพลนู่นนี่นั่นเป็นข่าวอย่างที่ท่านที่ว่าบอกก็มีหมอปลาที่มาจากจังหวัดเพชรบุรีก็มาร่วมกระบวนการด้วยช่วยลุงพลบอกว่าลุงพลต้องปักธูปกลับหัวนะตอนสาบานเอ้าเขาใช่สาบานก็ไปสาบานต้องปักธูปเขาว่าปักธูป กลับหัว ทีนี้ การประมวลหมายจับของตำรวจเนี่ย ผู้เกี่ยวข้องหลายคน ผู้เกี่ยวข้องหลายคนหลังจากนำเข้าเครื่องจับเท็จ ไม่ว่าจะเป็นลุงพลไม่ว่าจะเป็นป้าแตนหรือครอบครัวน้องชมพู่ที่เข้าเครื่องจับเท็จ ประกอบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ คาดว่าสัปดาห์นี้แหละครับที่จะมีการออกหมายจับ ทีนี้รายงานความคืบหน้าคดีน้องชมพู่หลังจากตำรวจเชิญพ่อแม่น้องชมพู่เชิญครอบครัวรวมทั้งลุงพลป้าตงป้าแตนคนใกล้ชิดน้องชมพู่เนี่ยมาเข้าเครื่องจับเท็จแล้ว ก็ไอ้เครื่องจับเท็จเนี่ยถือเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อีกส่วนหนึ่งในคดีนี้ล่าสุด การเข้าประมวลในเครื่องจับเท็จเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนก็คือต่อไปตำรวจเขาก็จะออกหมายจับประมวลหมดแล้วอะไรประมวลหมดแล้วเข้าเครื่องจับเท็จใครโกหกใครไม่โกหกใครเข้าเครื่องจับเท็จ2 ครั้ง3 ครั้งมีครับ ครั้งแรกพูดอย่างนี้อีกครั้งพูดอย่างนี้ หลังจากนั้นคดีก็กลับมาครึกโครมอีกครั้งหนึ่งยูทูบเบอร์ที่อยู่ใกล้ลุงพลนะ20-30 คน ก็มีข่าวหลังจากที่เรารู้นะฮะเรารู้ลุงพลไปกระชากไมค์ของนักข่าวไอ้ทีวีช่องอมรินทร์แล้วก็เป็นข่าวเขาก็ไปแจ้งความว่ามีการทำร้ายร่างกายนู่นนี่นั่น ก็เป็นข่าวก็ดังไปพักหนึ่งตอนนี้ก็ยังดังอยู่ผู้คนก็ สนใจครับ สนใจว่าเฮ้ย มันใกล้แล้ว ทีนี้คนใกล้ชิดลุงพลที่ดูแลใกล้ชิดอยู่ใกล้ชิดหนีไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นหมอปลาไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครหลายคนครับหนีไปหมดแล้วเพราะลุงพลเนี่ยคดีเยอะมาก คดีเยอะมากมีคดีหลายคดีที่ลุงพลโดนอยู่ตอนนี้ครับ มีคดีถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้จับกุมดำเนินคดีบุกรุก พื้นที่ป่าสงวนในการสร้างวังพญานาคและเขาก็ไปปิดป้ายอย่างที่เราเห็น ปิดป้ายห้ามเขาไปยุ่งมีแต่จะต้องทุบออกเพราะตรงนั้นมันเป็นที่พื้นที่ป่าสงวน อย่างนี้นี่คดีโดนแน่นอน โดนแน่นอนลุงพลโดนคดีแน่นอนอย่างน้อยก็คดีนี้แหละครับที่ไปสร้างวังพญานาค และคดีน้องชมพู่ตำรวจเขาสรุปหมดแล้วครับ ตอนนี้กำลังถูกทนายดังอัจฉริยะ ไปแจ้งความในการสร้างพญานาค นอกจากสร้างพญานาคในที่ป่าสงวนแล้วยังเจอคดีเรี่ยไรเงินเส้นทางการเงินให้มันมาจากไหนเขาบอกเฮ้ยมาจากร้านจิวเวลรี่ที่ขายเครื่องเพชรหรือเปล่าเขาบอกทำมาอย่างนั้น <laughs> มันโดนด้วย โดนด้วยจริงๆครับ นี่คือข่าวคืบหน้า ข่าวคืบหน้าทีนี้ลุงพลก็มาแบบแปลกประหลาด ออกข่าวว่าฝันพญานาคจะมาช่วยฝันนอนฝันศาลาแม่ตะเคียนเห็นเลข3ชัดเจนว่าจะมี651อะไรต่างๆฟังให้ดีจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็อย่าเชื่อต้องใช้วิจารณญาณไอ้เรื่องพวกฝันเนี่ยนะครับเพราะ หวยมันออกวันที่1นี้แล้วตอนนี้ท่านฟังคลิปวันไหนมันอาจจะตรงไม่ตรงไม่รู้ครับมันเป็นข่าวออกมาอย่างนั้น นี่ก็คือการสร้างข่าวของพวกนี้เพราะเขาอยู่ใกล้ยูทูบเบอร์เขาต้องการข่าวแล้วก็ไปเอายอดวิวแล้วก็ปั่นกันไปปั่นกันไปสัปดาห์นี้แหละครับจะ sad movie จะรู้ว่าเป็นยังไงเมื่อข่าวมันมาอย่างนี้ ข่าวมันมาอย่างนี้ลุงพลเคยพูดกับคนใกล้ชิด นายชัยพลเคยพูดกับคนใกล้ชิดว่าผมเนี่ยอาจจะโดนเหมือนกับเป็นแพะ นี่พูดดักหน้าไว้เลยครับว่าผมเนี่ยอาจจะเหมือนคนที่เป็นแพะ ถ้าไม่เป็นแพะแล้วตำรวจเป็นแพะเขาคงไม่จับ เพราะว่าถ้าจับเขาจับไปนานแล้วไม่ปล่อยให้เป็น 7-8 เดือนอย่างนี้แล้วครับ เขาพยายามที่จะเอาหลักฐานให้มันมั่นคงลุงพลอาจจะไม่โดนก็ได้ คนอื่นมันต้องมีคนผิดครับ อาจต้องมีคนผิดแล้วก็ 7-8 คนเนี่ยนะครับไม่ใช่1คน มันต้องมีคนผิดแต่จะติดคุกไม่ติดคุกนั่นไม่ใช่หน้าที่ของผมบุญรวีจะมาตัดสินผมไม่ใช่ศาลไม่ใช่ผู้พิพากษาไม่ใช่ตุลาการมันก็ต้องไปว่ากันที่ศาล นะถ้าสมมุติออกหมายจับก็ต้องเอาหลักฐานไปว่ากันที่ศาลว่าคุณกระทำหรือเปล่าที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตนี่พูดกันตามเนื้อผ้าพูดกันโดยความยุติธรรมทีนี้คนที่จะโดนคดีอย่างนี้มันก็เดือดเนื้อร้อนใจ ร้อนใจก็วิ่งไปหานักการเมืองมีคนเขาแนะนำเฮ้ยยังไงเผื่อเหลือเผื่อขาดถ้าโดนคดีนักการเมืองช่วยได้เขาก็วิ่งไปหานักการเมืองใหญ่คนหนึ่ง ข่าวมันก็รั่วออกมา ว่าลุงพลจะโดนคดีวิ่งไปซบนักการเมืองไปอยู่ในซุ้มนักการเมืองใหญ่เพราะตัวเองก็มีชื่อเสียงเป็นที่ต้องการของนักการเมืองอาจจะลงสสได้ในสมัยหน้า เป็นที่มาคาดหวังว่าชื่อเสียงอย่างลุงพลถ้าสมมุติว่าจะไปลงสส เขาก็ไปคุยไปอะไรกันนี่ส่งซิกให้คนอื่นไปคุยลุงพลยังไม่ได้ไปคุยแต่ผมฟังจากคนใกล้ชิดคนหนึ่งว่ามีการส่งซิกมีการส่งสายเข้าไปคุยกับนักการเมืองชื่อดังที่ชื่อย่อว่านอหนู คนนี้ดังจริงๆครับให้คุ้มครองด้วยบารมีเยอะคุ้มครองลุงพลด้วยเมื่อผมได้ข่าวนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็ท่านช่วยกันพิจารณาช่วยกันตามข่าวช่วยกันดูว่าเส้นทางมันจะเป็นยังไงสัปดาห์นี้รู้แน่ครับท่านทั้งหลายรู้แน่นอนครับ เพราะท่านผบ.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านยืนยันเมื่อวันศุกร์ที่29แล้วว่าสัปดาห์ถัดไปคือต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย สรุปเรียบร้อยหมดแล้วรอจะออกหมายจับ ใครจะถูกรางวัลใครจะแจ็คพอตตามดูกันก็แล้วกันวันนี้ข่าวทะลุไมค์เพียงแต่มาเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังกันขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งครับแล้วพบกันทุกเช้า ตี 5:30 ตลอดทั้งวันมีทุกวันรายการข่าวทะลุไมค์กราบขอบพระคุณจริงๆลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ